ตู้เจ้าดังมาส่งแล้วครับผม ตู้เจ้าดัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทัพไทยครับผม เรื่องงามยามดีครับ วันนี้ลงกี่ร้านนี่
ลง2ร้านครับ
ร้านละ
ร้านอาทร48ใบ ร้านกิติ60กว่าใบ
โอ้ เอาเงินไปไว้ในมด
นั่นแหละครับ
<laughs> รวยแล้วทัพไทยครับตัวนี้
ยังไม่รวย
อย่างนี้เมื่อไรจะรวยจ๊ะ
รถก็ต้องจ้างเข้ามาแล้วนี่ยังไม่รวย
ก็ธรรมดาก็เรายังไม่มีรถเนาะ โอ้รอบนี้มาเป็น6 ล้อเลยนะนี่ มัน2 ร้านครับลง2 ร้านนะ100 ใบใช่ไหมรวม
112ใบ
112 ใบ เอาเดี๋ยวให้ดูรอดูทีมงานเขาเกะผ้าใบก่อน
นี่ยิ้มเคย แรม ต้องพูดกี่ ใครด่า ใครด่า
ไม่แยกครั้งไอ้เต้นลือดอกกี่ ปุ่งถ่ายคลิปเนอะพอ อยู่นี่ทั้งวันครับอยู่ ร้านกิติ โอ้เจ้าของร้านต้องเดินออกมาดูครับนี่เท่าแก่ใหญ่ครับ
อ้าวนี่อะไรเนี่ย
บอกใครมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนหลังร้านไม่ได้นะ
เออใครมาทำอะไรตรงนี้ฮะอ้าวสวัสดี
เท่าแก่ใหญ่ครับนี่ นี่แหละคนนี้แหละครับเท่าแก่ใหญ่เจ้าของชื่อเลยนี่
อ่าใช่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 
กิตินี่ครับเฮียกิติครับนี่คนนี้แหละ
ใช่
แต่ส่วนมากเจอแต่เฮียนิว
ใช่ อ๋อ ส่วนมากใครเข้ามาดูแลให้ไง
ครับ
ไอ้ผมก็อยู่ข้างหลัง
ครับอยู่สาขา2
ก็ ไม่มีธุระอะไรก็เลยไม่ได้ออกมา
นี่ครับ นี่ดั้งเดิมนี่คนนี้เลยนี่
อ๋อ
ดั้งเดิมเลย
ทำไมตู้มาลงหลายใบเนี่ย
การไปครับ
โอ้รถล่องเขา ผ้าใบเขาพร้อม ดีมากเลย
อ้าวไหนว่าเข้ามากันเยอะกันเยอะเราต้องช่วยกันเยอะยังไง อ๋อฮะ
ยังไม่ได้เอาลง
อ๋อยังไง สั่งมาสักใบ 60กว่า แก่ด้วย มีที่วางนะ
เฮ้ยว่าการทำบุญใด ได้หรือมันได้ ใช่นะ ได้หรือมันได้
อ๋อรถเขาเปิดด้านข้างได้แบบนี้
เอาไปเชื่อมได้
จันต้อมมาสองรอบแล้ว เอามาทดลองบ่
เอามาขายแล้วครับ
เอามาขายเลย
ครับผมจะเป็นตัวแทนจำหน่าย B-Tech เหมือนกัน
ไอ้เหี้ย แน่นอนเฮ้ เอาที่ร้านขายดอกเท่าไหร่
ยังไม่รู้ราคาเลยครับ อันนี้ให้เอามาให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยสืบราคาอีกทีหนึ่ง
บีเทคครับดอกบี
B-Tech นะครับ อีกแบรนด์หนึ่งฝากด้วยนะครับ
มาดูงานก่อน
ใช่ครับ
ยังไม่ติดบีเทค รอบหน้าถึงจะติดบีเทค
แต่นี่ให้ดู
โอ้สวยสวย
คร่าวๆก่อน
ในข้างล่างเป็นนีโอ
ฮะมีนีโอมาด้วยเหรอ
นี่
อ้าว
ให้ชม นี่ผมเป็นเซลล์แล้วนะครับตอนนี้เอง
ใช่ไหม พี่จะเลิกตีตู้ไปเป็นเซลล์แล้วเปล่า
ใช่ จะเป็นเซลล์แล้วครับ
หากินอะไรหลายทางเลย แบ่งคนอื่นเขาทำมาหากินบ้าง อู้แทนที่จะติดโลโก้มาให้เสร็จ
ไม่กำลังสั่งทำกล่องอยู่ครับ
อันนี้นีโอ
อู้
นี่แหละที่เสียปีชาเอาไป นี่
กี่ดอก
60
กี่ไปกี่ดอก
เอาไป44แล้ว ไม่มีดอกให้ครบ
อือหือ
เนี่ยจะอยู่บนรถแห่ปรีชามิวสิกครับ
สวยแท้
นอมือถือ
ดักกลอง ว่าคุณทำดักลอง
โอ้ย
โอ้ย เวียนต้องอะไร
เนี่ย เขาตีไว้เนี่ยมาจากอิตาลีเลย
ซอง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  ไว้จากอิตาลีนะจ๊ะ
อันนอกพันใน
จ้ะ แน่นอนแต่เรา
ชุดนี้จะขายอะไรแบบมาทั้งเซ็ตเลย
อ๋อถ้าไว้ขาดก็คือยกกระดาษ
ทั้ง
สไปเดอร์เลย
สไปเดอร์ทั้งผ้ากระดาษทั้งไว้อะไรเขามาเป็นชุดของเขาเลย
อันนี้แหละ
มาเหมือนกันมาเป็นชุดเหมือนกันเลย
อ๋อถ้ามันเสียนะถ้ามัน
ครับ
เปลี่ยน
ก็คือ
อะไร
ทั้ง
ยกเลย
ยกเลยครับ
ยกเลย
ยกอย่างเดียว
ตัดยกอย่างเดียวเลย
อืม
เดี๋ยวอันนี้จ้อง อันนี้มันต้องอยู่ก่อน อันนี้จ้องคือแค่คน เพราะว่า เอ๊ะนี่มัน
ผู้เปิดนี่เลยบอก
อย่างนี้ว่าอันนี้จ้อง
ผมจะลงทีเดียวเหมือนหมดเลย ลงไปเก็บ
เตี้ยว่ะ
จะเอาอะไรลงก่อนเอา21บ่
21อยู่ข้างหน้าต้องลง18 21อยู่ข้างหน้า
นี่จอบาทอ่ะ
21ผมขายแล้ว
มันต้องอยู่ก่อนลงต้องเข้าก่อนใช่ไหมพี่เบส
21เขาขายแล้วไว้ข้างหน้า
เอา 18ลงก่อนก็ได้
18ลงก่อน
อะไรครับ
ไม่เอาข้างหน้าลงก่อนน่ะก็
นี่เจ็บเปิดประตู
ไม่อีกบางส่วนต้องไปเก็บไว้โกดังนู้น
บอก
ลงที่นี่ไม่หมดหรอก
เอา ไอ้แถวนั้นลงก่อนได้ไหม
เนาะแถวข้างหน้าน่ะนะ
จะได้เอา21ลง
จะได้เอา21ลง
ได้มั้ย
ไอ้21หมดเลย ว่า21ต้องมาสอบก่อน
เอาไอ้นู่นไปนู่นก่อน ก็เปิดตัวนี้อยู่ข้างล่างก็จะสั่งอย่างนี้แหละ ลองหมดเลย ไปอยู่ข้างล่างก็จะสั่งนี้เลย
เปิดนี่ต้องนี่เปิดข้าง
ได้มาแล้วโอเปเรตเด็กจะได้บานการแล้ว
เย้ เดี๋ยวเป๊ะเป๊ะ
ไม่ดีเลยว่ะ ดีนี่
เอาเดี๋ยวให้อีกคืนนึง
เฮ้ย
พี่เลยทำงานเลย
1,500ใช่ไหมล่ะเอา
พูดแล้วนะ เมื่อคืนเขาว่าเท่าไหร่
พูดแล้วนะเผื่อไอเด็ดด้วย
เมื่อคืนเขาว่า2,000เมื่อคืน
เด็ดอะไรเงี้ย
ไม่ได้หรอกเสื้อชมพูไม่ได้เดี๋ยวตายยกหลัง เสื้อชมพูโหด
ฝั่งนี้แค่คิดก็เสี่ยงแล้ว
เดี๋ยวตายทั้งโรงงาน
นาวะ แต่แม่ เอาคนนี้ เอาหมดเอาพอ ไม่เห็นจะหนักเลย นั่นดิ
ไม่เห็นจะหนักเลยค่ะ
เรียก
บังเกิดบังดำเทียบตุ๊บ
จบ เนี่ยวัด นี่ก็ เหนียวเหมือนวัดเลยว่ะ พลาสติกนี่
อ่ะคือเนี่ยกันกระเม็ดเนาะพอแต่เตือนปากกระเม็ดนะ
แต่วางตรงไหนจีเบ็ด ตรงนี้ก่อนเหรอ
นอจานต้มไปไหนนะวางตรงไหน 21
ไล่ชุดอยู่ครับ
เอ้ย21ไปวางไปบอกเขาก่อนวางตรงไหน 21
อันนั้น 21บ่ พี่เบสหันออกข้างในพี่ ใช่อันนี้เอา21ไปแค่4ใบอีก4ใบเดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้า
ตัวนี้สี่ใช่ไหม
เอา
ใช่ครับ
ติดตาม
ในดอกสี่
ช่องกิตติอีเล็กทรอนิกแล้วกันครับ อ๋อ
เอาพี่อาตี
อ๋อทัพไทยมาส่งตู้แค่นี้เองตำรวจมาจับเลยบ่
ยังไม่ได้เปิดเลย
โอ้
เขายิ้มเลยอะพี่ตำรวจ
ยังไม่ได้เปิดนะผมยังไม่ได้เปิดแค่เสียงเลย
อ๋อ
ตำรวจมาแล้วบัดนี้
มาจับทัพไทยดิ
พี่ทับเลยครับ
เออ เอา
พี่ทับเลยแล้ว
นี่ครับทัพไทยอยู่ตรงนี้ครับจับไปเลยครับ
ผมยังไม่ได้เปิดเสียงเลย
เกมเลย เกมอีกแล้ว
อ๋อยังไม่ได้แปะโลโก้ป่ะ
นะครับ
ทำตัวปกติสิ
พี่ยังมีพิรุธนะ
ยังมีพิรุธนะ เอาเบิร์ดโมเดลก็ได้อันนี้ก็ได้ทำเบิร์ดโม
เบิร์ดเลยตัวปกติยังมีพิรุธ
เอ๊ะวางพิรุธ
เนี่ย
เออเขากลัวพี่ตำรวจหมดเลยเขาบอกว่าจะทำตัวยังไงให้มันเป็นปกติ เจ้าของร้านนี่คนนี้
พี่นิวแหละยังไม่มาหรอก
โอ้
รถใหญ่เลย
พี่ตำรวจบอกว่ารถใหญ่เลย
เราขึ้นหลังรถตู้4x4ชุดนึง
แต่ถ้า แกเอาอะไรมารถใหญ่ พี่ตำรวจพูดจนน่ากลัวเลยเมื่อกี้รถใหญ่นะ
พาตู้ดูสิ เอ๊ะไว้ด้วย ทำตัวปกติสิ